วัสดีครับ วันนี้พวกเราตัวแทนเครือข่ายอนุรักษ์พลังงาน วันนี้จะมานำเสนอเกมเศรษฐีอนุรักษ์พลังงาน กติกาการเล่นมีดังนี้ครับ ต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย สาม คน ผู้เล่น สอง คนเป็นตัวเดินเกม อีกหนึ่งคนเป็นนายธนาคารครับ วิธีการเล่น ผู้เล่นจะได้รับเงินคนละ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลือกตัวเดิน ผลัดกันทอยลูกเต๋า ใครที่ได้เยอะที่สุดจะได้เป็นผู้เริ่มเล่นก่อนครับ ผู้เล่นจะเริ่มเล่นที่จุดสตาร์ท เมื่อผู้เล่นเดินไปถึงจุดเช็คดวงชะตาหรือสะเดาะเคราะห์ ให้ผู้เล่นหยิบบัตรขึ้นมาและทำตามที่บัตรกำหนด นำเงินไปบริจาควัด หนึ่งแสน บาท เมื่อเล่นจนครบรอบ ผู้เล่นคนใดมีเงินเก็บมากที่สุดเป็นผู้ชนะครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ